เฮ็ดมืดเฮ็ดค่ำเลยหัวหน้ามื้อนี้
โอ้ เอา ลายงาม
มื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ำถ่ารถเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิฮอดคิวเพิ่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดก โอ้ควนกระต่ายพี่น้องเด้อ ว่าพันก้อนเพิ่นเฮ็ด ย่างหมูสู่กินเด้อครับพี่น้องเด้อถ่ารถเกี่ยวเบิดมื้อต่อค่ำมื้อนี้ครับพี่น้องเด้อ
เนี่ยย่าง
บ่ได้ทันได้ลงคลิปให้เบิ่งเลยนะพี่น้องถ่าเบิ่งนี่ล่ะกิน หมูย่างเนาะพี่น้องเนาะ
หั่น
นี่พันก้อนเราเฮ็ดให้ครับนี่ใช่
เนี่ยมัก
พันก้อนครับ
ย่างเป็นชิ้นบักใหญ่แล้วสิ
อยู่ตรงไฮ่ตรงนาได้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะสิย่างสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มาเด้อ
มันเข้าคนเดียวคน
โอ้ยลืมแล้วล่ะเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่มันถึงมืดจังหน่อยเห็นบ่ แห้งเห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะเขาพอได้กินได้อยากงามอยู่พี่น้องปีนี้ แห่งมาคำจังหน่อยครับรถเกี่ยวเพิ่นหัวกะว่างเนาะพี่น้องเนาะ ลงเวทีครับบัดนี้ย่างแล้วพี่น้องเด้
รถก็ลงมาฮอดพอดี
อย่างสู้กินนะครับรถมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเด้อรถ พุ่นเด้อรถมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อรถเกี่ยว รถลงมาแล้วครับ มาบัดนี้มาพี่น้องเด้อพันก่อนเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวกินสู้ รถเกี่ยวกินเด้อพี่น้องเด้ อย่างหมูแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเถียงนาพี่น้องเด้อ บรรยากาศเถียงนามื้อนี้ นี่มาเกี่ยวให้แล้วเด้อ มาเกี่ยวข้าวให้เด้อ อย่างนอกนี่เนาะ กีกีกากากเนาะพี่น้อง โอ้เป็นอย่างเนาะรถเนาะ
เออไปจัดบ้านขาดตัว
เดี๋ยว เป็นอย่างเงี้ย เป็นยังอ่ะ
เข้าหลาย
แล่นเร็วพุ่นละวะ
เกี้ยงเก่าเนี่ย
ฮะ
เกี้ยงเก่ามัน
อ๋อ
ต้องไปเราต้องไปเอาเขา
ลงตามพุ่นละวะ เถียงนาครับเถียงนาผม มาคำๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
เนี่ยมาผมมาจัดตัวอันบ่
โอ้ใส่เข้าไปเลย
น้องฟ้อน
อย่าไปโฆษณาเขา ใส่แก้วได้พี่น้องเด้อ พันวันว่า ต้องขมหน่อยๆ โอเคครับโอ้บรรยากาศควันกุบฟ้ากุบหมอกเด้อพี่น้อง
ปิ้งกำลังสุกคน
ปิ้งกะสิกำลังสิสุกเด้อพี่น้องเด้อพ่นน่ะ
ย่าง
ย่างหมูพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อครับ
ผมมารับผิดชอบเด้อ
สุกแล้วบ่นุ่น
ผมจะไปเกี่ยวเจ้าบ่ผม
สุกแล้วครับ
สุกแล้วบ่
สุกแล้วครับ
อ้าวพานุ่นว่าสุกแล้วพี่น้องมา
บ่ลาดอก
น้องทางไกลทางไกล
ใส่ เบิ่งกันนะ
ทางนอกประเทศทางในประเทศเอา
โอ้ยเว้าดีแล้วว่าน้องลูกชายแม่ มาบัดนี้มา
มาเบิ่งน้ำกันเด้อครับบัดนี้
เขียงบ่มีเด้อบ่พี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเขียงพี่น้องเบิ่งแนวอยู่ทงไงตรงหน้าเนาะเขียงเด้อ มาบัดนี้พี่น้องมากินน้ำมาหยาดน้ำกันเด้อพี่น้อง พานนท์สิจัดการให้แล้ว
โอ้ผมเบิ่งแล้ว
พานนท์สิจัดให้แล้วพี่น้อง ควรจะถิ่มลงล่างเด้อลูกเอ้ย
บ่บ่มันเสีย
บัดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พานนท์สิหั่นให้เบิ่ง หั่นเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย พานนท์จัดการให้แล้ว เบิ่งเด้อ รถก็เต็มบ่ดีพี่น้องเด้อสิไปเทใส่รถแล้วเด้อพี่น้อง ได้สองอุ้มแล้ววะพี่น้องเอ้ยเด้อคิดว่า นี่ให้นี่ก็ได้อุ้มหนึงอีกให้หนึงก็จะได้อุ้มหนึงพอได้กินได้อยากเด้อพี่น้องเนาะ เขาก็ได้ปีนี้ มันหมานเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคนนะครับ
ใส่ว่าน้ำกับข้าวก็
พานนท์กับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
มาแล้วครับ พานนท์มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้ครับ มาเกี่ยวเขานะครับนี่ครับ
เกี่ยวเขา เพิ่นฮู้จักแล้วว่ามาเกี่ยวเขาแล้วล่ะ
ครับ <laughs> หูจักเลย
เบ้าหลายรอบแล้วครับพี่น้อง มาเลยครับเด้อพานนท์กับพานควันเด้อใส่กัน
ย่างสุกแล้วชุดนึงเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าของรถเพิ่นนะครับรถเกี่ยวเพิ่นมานี่ซุยนี่ครับนี่มื้อนี้ ย่างหมู
มาสวยน้ำกัน
ย่างหมูเด้อพี่น้องเด้อย่างหมูแล้วก็อิหยังนั่น
ไปไว้ห้อง
ลวกหมู เขียงกันนี่แหละครับมื้อนี้เขียงลืมเขียงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันบัดนี้ รถจี๊ปเพิ่นก็เกี่ยวถาอยู่แหละครับรถเกี่ยว
บ่ได้อยู่หรอวะจะเป็น ของห้องยัง
โอ้ เยาวชนบ่เบิ่งได้แนวนี้ควันถั่วๆจังซี่ ผลเยาวชนเบิ่งจังซี่ กับแก้มมีเด้อพี่น้องโอ้ยกับข้าวมีเด้อพี่น้องเด้อเยอะแยะแต่แปรเป็ด
แล้วก็ กับแก้มันแล้วโอ้ย่างดีว่ะเป็น
เกี่ยวข้าวบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับ มีหน่อยนึง อยู่บ่ได้พี่น้อง โซเฟอร์มือสอง ตายเขาขึ้นมากินข้าวแล้วพี่น้อง ไปแล้วไม่รุ่น
ย่างแซ่บ
ย่างแซ่บ ไม่รุ่นสามตัวพี่น้องเด้อ เอ้า โอ้พี่น้องได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ รถนี่แหละครับ โอ้ หลายๆอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เนี่ยรถแต่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ คูโบต้า โอ้ได้หลายพี่น้องปีนี้หมานอยู่หมานอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็โอ้ย ก็เห็นหน้าผมบ่พี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เลยพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวข้าวแล้วพอดีครับ เพิ่นสิเอาของขึ้นรถแล้วเนาะ บัดนี้จะได้เข้าไปตากเลยมื้ออื่นจังไปเบิ่ง
สามมื้อตัวสามแดดตัวเฮีย
สามแดดเนาะ จังสิได้เข้าเล้าเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็กับพังงอนผมก็สิได้เอาของไปตากก่อน เพราะว่ารถเพิ่นก็สิเกี่ยวแล้วแล้ว
เดี๋ยวก็
กับข้าวเฮาก็สิมีนี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ กับแกล้มอุ้ยกับข้าวแม่นล่ะกับข้าวให้สร้างเอ้ยให้รถให้คนมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาละเนาะอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้นะครับ เอาสวัสดีครับ
ครับผม